สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ร่วมกับสภาเภสัชกรรมและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช พัฒนาแพลตฟอร์ม A-MED Care Pharma แก้วิกฤตโรงพยาบาลแออัดหนุนดูแลผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองเจ็บป่วยเล็กน้อย รับยาที่ร้านยาคุณภาพทั่วประเทศค่ะ ดร.กิติวงศ์ถาวราวัฒน์ ผู้อำนวยการกลุ่มแพลตฟอร์มบริการทางการแพทย์ดิจิทัล หรือ Digital Healthcare Platform สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช พร้อมด้วยทีมวิจัย สวทช กล่าวว่า ความแออัดในโรงพยาบาลและหน่วยการบริหารสาธารณสุขเป็นปัญหาใหญ่ในการเข้ารับบริการสุขภาพ ประชาชนต้องเสียเวลานานในการรอคอยเพื่อพบแพทย์และรับยา ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาโรงพยาบาล สำหรับระบบ A-MED Care นะคะ เป็นแพลตฟอร์มในการบริหารจัดการการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาล ตามสิทธิ์บัตรทองของร้านยา ภายใต้การกำกับของสภาเภสัชและสปสช เพิ่มโอกาสการเข้าถึงบริการสาธารณสุขทั่วไทย โดยเทคโนโลยี A-MED Care Platform สามารถเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลตามสิทธิ์บัตรทองเพื่อสนับสนุนการทำงานของสปสช และสภาเภสัชยกรรม หนึ่งในบริการของแพลตฟอร์มบริการทางการแพทย์ดิจิทัล ซึ่งเป็น Core Business ของ สวทช โดยร้านยาที่เข้าร่วมโครงการจะต้องผ่านมาตรฐานหลักวิธีปฏิบัติทางเภสัชยกรรมชุมชนของกระทรวงสาธารณสุข และผ่านเกณฑ์การเป็นร้านยาคุณภาพของสภาเภสัชยกรรมเพื่อให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าจะได้รับยาและคำแนะนำจากเภสัชกร ในเรื่องของการใช้ยาและการปฏิบัติตัวต่างๆ อย่างมีมาตรฐานและเหมาะสม โดยจะจ่ายยาตามอาการนำของโรค และจะมีระบบติดตามอาการทางไกล ผ่านระบบ telehealth สำหรับเภสัชกร และระบบการเบิกจ่าย e-claim ไปยังกองทุนสปสช เพื่อรองรับการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ
จริงตัวระบบเนี่ยเป็นระบบเหมือนเป็นระบบหลังบ้านหลังบ้านในการเชื่อมโยงเพราะว่าในการให้บริการของของร้านยาเนี่ยซึ่งเดิมอย่างที่ว่าเขาก็จะต้องมีการจดบันทึกอะไรทั้งหลายเวลา ผู้ป่วยมาเนี่ย มีการจ่ายยาต้องมาบันทึกอาจจะบันทึกในกระดาษไม่มีเครื่องมือนะครับแต่ว่าตัว A-MED Care ทำทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องมือในการให้ให้ร้านยาในการบันทึกข้อมูล นะครับไม่ใช่ข้อมูลบันทึกข้อมูลอย่างเดียวก็คือข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็มีการส่งต่อไปที่สปสช.เพื่อการเบิกจ่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นภารกิจหลักก็คือทำให้งานที่ร้านยาเนี่ยลดลดภาระลงนะครับเพราะว่าให้มีเกิดความสะดวกสบายเกิดขึ้นแล้วก็มีความ มีความสามารถในการที่จะรับจำนวนผู้ป่วยที่จะมาใช้บริการในโครงการนี้ได้มากขึ้นนะครับ
ทางด้านเภสัชกรหญิงเพ็ญทิพาแก้วเกตทอง ผู้อำนวยการสำนักงานรับรองร้านยาคุณภาพ สภาเภสัชยกรรมกล่าวเพิ่มเติมว่า สำหรับกิจกรรม เอ็น เอส ที ดี เอ Meet the Press เรื่องระบบ A-MED Care Pharma ปัจจุบันมีร้านยาเข้าร่วมโครงการแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ร้าน ทั่วประเทศ มีประชาชนสิทธิ์บัตรทองที่เจ็บป่วยเล็กน้อย เข้ารับบริการแล้วมากกว่า สองแสนสี่หมื่น คน รับบริการแล้วมากกว่า สี่แสนห้าหมื่น ครั้ง พบว่าผู้ป่วยที่มารับบริการที่ร้านยา เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ หายป่วยและดีขึ้น มีการส่งต่อแพทย์ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ และอยู่ระหว่างการดูแล หกเปอร์เซ็นต์ โดยทีมวิจัยตั้งเป้าพัฒนาระบบ A-MED Care Pharma ในบริการจ่ายยาเพื่อลดความแออัด หรือระบบ e-prescription รูปแบบที่เรียกว่าโมเดล สาม เพื่อให้ร้านยาได้ใช้งานระบบเดียวไม่ยุ่งยากซับซ้อน ตั้งแต่ขั้นตอนการบันทึก การรายงาน และการส่งเบิกจ่ายเป็นระบบเดียวในร้านยา โดยผู้ป่วยบัตรทองเจ็บป่วยเล็กน้อย สิบหก กลุ่มอาการ เช่น ปวดหัว เวียนหัว ปวดข้อ เจ็บกล้ามเนื้อ ไข้ ไอ เจ็บคอ ปวดท้อง ท้องเสีย ผื่นคัน และบาดแผล มารับยากับเภสัชกรที่ร้านยาที่เข้าร่วมโครงการโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยระบบ A-MED Care Pharma ช่วยให้บริการของเภสัชกรในโครงการเป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็ว ใช้งานง่าย มีความเสถียรและมีแอดมิน คอยช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆตลอดเวลา ผนวกกับการดูแลจ่ายยาให้คำแนะนำติดตาม หรือส่งต่อพบแพทย์ เป็นโครงการที่ตรงกับความต้องการของประชาชน สำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะขยายกลุ่มอาการเพิ่มขึ้น และมียาสมุนไพรเข้ามาใช้เป็นทางเลือก หลังจากได้รับยาไปแล้ว สาม วันค่ะ ก็จะมีการติดตามผลการใช้ยาว่าผู้ป่วยดีขึ้นหรือไม่อย่างไร ซึ่งเภสัชกรในโครงการล้วนให้ความเห็นตรงกัน ว่าเป็นระบบที่ใช้งานง่าย มีความเสถียร มีผู้ประสานงานแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้เภสัชกรตลอดเวลาการใช้งาน ทั้งนี้ประชาชนสิทธิบัตรทองสามารถใช้บริการโดยสังเกตสติ๊กเกอร์ของร้านยาที่เขียนว่าร้านยาคุณภาพของฉันได้ทั่วประเทศ หรือตรวจสอบรายชื่อร้านยาในโครงการได้ที่เว็บไซต์ สปสช หรือสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ค่ะ
ของการลดความแออัดก็อย่างในในหลักการนะคะว่าถ้าเราดึงคนไข้ที่เจ็บป่วยเล็กน้อยไม่ต้องให้เข้าไปแออัดที่หน่วยบริการก็เป็นแนวทางหนึ่งของการลดความแออัดการการทำงานตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าหนึ่งก็คือประชาชนเนี่ยพอใจเพราะว่าเขาไม่ต้องเสียเวลาก็คือเหมือนเสมือนกับสมัยก่อนเขาต้องจ่ายเงินเองใช่ไหมคะวันนี้มีสปสชเนี่ยมาช่วยดูแลแล้วก็จ่ายค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้จากเปอร์เซ็นต์ที่ได้เห็นนะคะอาการส่วนใหญ่ก็จะเป็นไข้หวัดเจ็บคอ นะคะ กลุ่มที่สองก็จะเป็นปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ซึ่งก็จะเป็นเขาเรียกว่าอาการทั่วไปของคนที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะเป็นสองโรคนี้เป็นสองอาการนี้เป็นสำคัญนะคะ ค่ะ ช่องทางที่อยากเชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยมารับบริการที่ร้านยานะคะ โดยที่ดูเครื่องหมายสติกเกอร์ ร้านยาคุณภาพของฉันที่หน้าร้าน หรือถ้ามีประเด็นสงสัยหรือไม่รู้ว่าจะไปหาตรงไหนเนี่ยให้โทรหา หนึ่งสามสามศูนย์ ค่ะ แล้วก็บอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะแล้วมีร้านยาที่ให้บริการตรงเนี้ยนะเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยอยู่ใกล้เราตรงไหนนะคะ แล้วก็ในตอนนี้เราก็จะมีสภาเภสัชก็จะมีตัวเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันของ My Pharmacist นะคะ ที่เป็นร้านยาใกล้บ้านร้านยาของฉัน ที่ถ้าประชาชนโหลดแล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นร้านยาเหล่านี้อยู่ในระบบที่อยู่ใกล้เขาได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีการเปิดตัวกันประมาณประมาณต้นต้นเดือนหน้าค่ะ ในเรื่องของร้านยาใกล้บ้านร้านยาของฉันเนี่ยค่ะ
ค่ะ อาจารย์ค่ะแล้วแล้วเอ่อร้านยา